กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช <coughs> สยามบินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านตอนนี้ไม่ค่อยหาไม่เจอแล้วครับท่านเป็นเดือนแล้วครับที่หาไม่เจอเหรียญนี้นะครับ เพิ่งเจออาทิตย์ที่แล้วนี่ครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านเป็นเดือนๆครับกว่าจะเจออาทิตย์ที่แล้วครับสำหรับปีพศนี้นะครับท่าน พระเศียรใหญ่เหรียญปีพศนี้นะครับเหรียญนี้นะครับ หายากเอาการเลยนะครับท่านเรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ ที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับ ยู เอ็น ซี แล้วไม่ต้องพูดถึงครับราคาเขาดีอยู่แล้วครับถ้าใครมีนะครับท่านผมรับรองได้เลยว่ารวยเละแน่นอนครับ ถ้าใครมี ยู เอ็น ซี นั้นก็คือต้องไปแลกจากกองกษาปณ์เท่านั้นครับท่านจะไปซื้อที่อื่นนั้นผมไม่มั่นใจครับว่าได้ ยู เอ็น ซี จริงหรือเปล่า อาจจะเป็น เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้แล้ว อาจจะผ่านการใช้น้อยอะไรประมาณนั้นแหละครับท่าน ผ่านการใช้แน่นอนแต่ผ่านการใช้น้อยนะครับท่านคือถ้าถูกอากาศแล้วมันจะเปลี่ยนทันทีครับมันไม่สวยงามเหมือนกับ ยู เอ็น ซี ที่ยังไม่ทำอะไรเลยครับท่าน อยู่ไงก็อยู่งั้นสวยไงก็สวยอย่างนั้นแหละครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเนี่ยเหรียญนี้ครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่าน คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สวยงามเหมือนกันนะครับดูครับเนี่ย ตัวหนังสือชัดเจนไหมชัดเจนนะครับท่าน ดูสิครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยสุดยอดไหมไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับสุดยอดจริงครับเหรียญนี้ครับ หายากโอกาสนะครับแต่เสียอย่างเดียวเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างครับก็มีรอย ดำปีเห็นชัดเจนอยู่นะครับท่านแต่ไม่เป็นไรครับแบบนี้ เก็บได้สบายๆเลยนะครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองสลับเรียบโอ้โหครับคมชัดเจ๋วมากครับเหรียญนี้ครับ ได้มาเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับเนี่ยสุดยอดครับท่านคมชัดเจ๋วมากเลยครับท่านโอ้โหสุดยอดจริงครับไม่มีรอยบุบรอยบี้ตรงกลางเลยนะครับเท่าที่ดูอยู่นี่ครับ ไม่มีจริงครับท่าน เหรียญนี้โอเคครับสมบูรณ์แบบมากนะครับท่านแบบนี้หายากลำบากจริงๆครับกว่าจะหาเจอได้นะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะหาเจอได้ยังไงนะครับ เรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับเนี่ย นี่ครับชัดเจนแล้วครับท่าน ประเทศไทยนะครับ อักษรบิวสามตัวชิดกันอยู่ครับเนี่ยเห็นไหม ตัวที่สี่ห่างออกมานิดนึงนะครับท่าน สำหรับอักษรเบลนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคำดูว่า เป็นเหรียญอะไรนะครับสำหรับอักษรเบลนี้นะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับท่าน สองห้าห้าสี่นะครับ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่เก้าซะด้วยนะครับปีสองห้าห้าสี่เนี่ยใช่ไหม ใช่ครับท่านอันดับที่เก้าของเหรียญที่หายากนะครับท่าน สำหรับปีสองห้าห้าสี่นี้นะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ นี่ครับอีกจุดหนึ่งครับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับจะล้นมิล้นแหล่อยู่ตรงนี้ครับอีกจุดหนึ่งคือเจดีย์นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ต้องเห็นรอยนูนตรงนี้ครับขึ้นมานี่ครับ ถึงจะเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบมากเลยครับท่านแบบนี้ครับโอเคนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตครับอยู่ที่ สามล้านเหรียญพอดิบพอดีครับท่าน สามล้านเหรียญพอดิบพอดีนะครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทครับท่าน สามร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับสูงกว่าการนะครับสำหรับสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละสี่สิบถึงหกสิบบาทเลยนะครับ